นี่ไม่ใช่เรื่องจริง พวกเราออกมาจากคุกมืดๆนั่นได้แล้ว โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีชีวิตออกมาได้แล้ว นายท่านชอบสายรุ้งสีอะไร ฉันจะเป่าให้ดู ไม่ต้อง ฉันยุ่งอยู่นะ แต่พวกเราควรอาบน้ำนอนได้แล้วนะ เพราะว่า กำลังมีคนมาหา นายแน่ใจนะว่าพวกเราเข้าไปได้ กลัวอะไร ยายแก่นั่นอยู่ในมือของ มือปราบคนเก่งแล้วนั่นแล้ว ตอนนี้กระดูกก็ไม่น่าจะเหลือนะ ฉันยังรู้สึกแปลกๆ ทำไมผีดูดเลือดบริสุทธิ์นั่น ยัง และอยากและยังเป็นทายาทหนึ่งเพียงหนึ่งเดียว เพียงคนเดียว พวกเราเข้ามาแบบนี้ ถ้าเกิดเรื่องขึ้น ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านออริโนอาจจะไม่ช่วยพวกเราก็ได้นะ ดูได้ดี ฉันเชื่อว่าพวกนายจะต้องฉลาดพอที่จะรู้ว่าการบุกรุกใน การบุกรุกเข้าไปในดินแดนเลือดบริสุทธิ์ มัน มันยังไม่ตาย ได้รับการลงโทษร้ายแรงขนาดไหน ว่าไงล่ะ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ฉัน ฉันไม่รู้ ท่านออริโน ให้ฉัน ให้พวกเรามา ได้โปรดเชื่อพวกเราเถอะ พวกเราไม่ได้คิดร้ายกับคุณแน่นอน งั้นเหรอ งั้นบอกข้ามาสิ ว่าเจ้าโง่นั่นบอกให้พวกนายมาทำอะไร พวกเรารู้เพียงแค่นี้ ด้วยเรืองถ้วยเรืองแสง เพียงแค่เอาไปได้ ท่านออริโนก็จะให้ค่า ก็จะให้ค่าจ้างเรามหาศาล <laughs> พวกเราไม่รู้จริงๆว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ หุบปาก กลับไปบอกเจ้าโง่นั่น คนที่รนหาที่ตายก็จะต้องตาย ผีก็เหมือนกัน ออกไปได้แล้ว ครับนายท่าน ฉันไม่เข้าใจ อืม วายร้ายในนิยายนี้เลวทรามขนาดนี้เลยเหรอ บังคับให้คนเกรดบีเข้ามาในคฤหาสน์ของท่าน เพื่อที่จะขโมยถ้วยเรืองแสง นายคิดอะไรอยู่เนี่ย พวกนั้นไม่ได้ต้องการถ้วยเรืองแสงธรรมดา เพื่อรักษาพลังเลือดบริสุทธิ์จะเก็บเลือดส่วนหนึ่งของตัวเองไว้ในของมีค่า เช่นนี้หากพวกเขาได้รับบาดเจ็บก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดของมีค่านั่นไป ถ้าเกิดของมีค่านั่นไปก็จะเพิ่มพลังของตัวเองได้ ดังนั้นพวกอาธรรมพวกอาธรรมเริ่มโจมตีคนดีกับคนดิบฉันแล้ว แล้วถ้วยเรืองแสงนั่นอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ท่านพูดว่าอะไรนะ ในความทรงจำฉันรู้เพียงว่าเจ้าของร่างใช้พลังจากถ้วยเรืองแสงเพื่อให้สารเลวนั่นฟื้นขึ้นมา จากนั้นเธอก็เอาถ้วยไปซ่อนไว้ที่ไหนนั้น ในความทรงจำนั้นอ่านไม่ออกเลย เป็นไปไม่ได้ ในข้อมูลบอกว่าท่านได้รับข้อมูลของเจ้าของร่างทั้งหมดแล้ว ดูสิ นี่ไม่เกี่ยวกับสิทธิ์การเข้าถึง ฉันคือผู้ ฉันคือรับรู้ได้เท่านั้น เจ้าของร่างเดิมไม่ได้หายไปทั้งหมด ดังนั้นเธอจึงซ่อนตัวเองและความทรงจำช่วงนั้นเอาไว้ ท่านกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม วางใจเถอะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้น เพียงแค่เขายอมให้ฉันรับรู้ ฉันก็จะรับรู้มันได้เอง แล้วท่านจะรออะไรอยู่ พวกเราไปจัดการสารเลวนั่นกันเถอะ เชื่อฉันสิ ฉันก็อยากจะจัดการสารเลวนั่น แต่ อาอาไอเจ้าของร่างไม่ได้คลั่งรักขนาดนั้น ความจริงแล้วเธอเป็นผีที่หลุดพ้นจากรสนิยมต่ำๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอครุ่นคิดคือ ฟื้นฟูตระกูลผีดูดเลือดที่จะที่จะลังจะตาย ที่กำลังจะตาย ให้ตายเถอะ การล้อม การล้อมและปราบปรามเหล่านักล่าแวมไพร์ การต่อสู้เพื่อกินกันเองของผีดูดเลือด บวกกับจำนวนผีดูดเลือดใหม่ที่น้อยลง ห้องเรียน ตอนนี้ผีดูดเลือดแย่ลงไปทุกๆวัน คุณครูผีดูดเลือดสามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นพวกเดียวกับผีดูดเลือดได้ไหมหรือได้ไหมได้ไหมหรือ ได้ แต่การทำเช่นนั้นจะได้ผีดูดเลือดระดับดี นายรู้ไหมระดับนั่นหมายความว่าอะไร ต่อให้เจ้าพวกนั้นเป็นประเภทเดียวกัน ไม่ ตระกูลของพวกเราก็จะขายหน้าไม่ได้ จากแผนการวันนี้พวกเรามีทางเลือกอยู่สองทางที่ทำได้ อืม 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 ทางแรกช่วยโลกนี้ซะ ฉันจะบอกท่านนะ การ์ตูนของเราเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ท่านอย่าทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะ ถ้างั้นก็เหลือแค่ทางที่สอง ฆ่าไก่เอาไข่มา ฉัน ฉันรู้หลักการ แต่ไม่รู้ว่าใครคือไก่ตัวนั้น ยังต้องพูดอีกเหรอ แน่นอนว่า คนที่ทอดทิ้งตระกูล คนที่ทิ้งว่าที่ภรรยาโดยไม่ไยดี ซูโยจี้ ฮัดชิว ฉันพูดสองรอบแล้วนะ ฉันต้องการเจอกับคุณเวยน่า ท่านซาเวียบอกว่าไม่ให้คุณเวยน่าเจอกับคนนอก ให้ตายเถอะพวกนาย เขาไง จับคนที่กล้าหลอกลวงนายท่านซะ เร็ว นายเฉินฉวน ท่านเฉินฉวย ท่านหมายความว่าอะไร ถ้าไม่ใช่แกที่บอกให้ฉันไปจับเลือดบริสุทธิ์นั่น ฉันจะถูกพ่อ ฉันจะถูกท่านพ่อจัดการหนักขนาดนี้ได้ยังไง ท่านซาเวียบอก ท่านซาเวียบอกฉันแล้วว่าแกกับเลือดบริสุทธิ์นั่นเป็นพวก เป็นไปไม่ได้ ยายนั่นหนีออกไปได้แล้ว เป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ผมจะบอกคุณที่ผมมาในวันนี้เพราะมีเรื่อง น้ำมนต์บวกกับอาวุธเงินสามารถรักษาผีดูดเลือดได้สองร้อยปี เป็นยังไง กลัวใช่ไหม ในเมื่อพวกนายคิดจะเดินหนีเดินทางนี้ งั้น ฉันจะไม่มีวันให้คนพวกนี้จับฉันได้หรอก หยุดนะ เสี่ยวเวย ฉันจะออกไป คุณซาเวียสั่งไว้ว่าไม่ให้คุณออกไป โยจี้ นายไม่เป็นไรใช่ไหม อือ ท่านพี่ไม่ยอมให้ฉันออกมาเจอหน้าคุณ ไม่ใช่แค่นี้ เขาอยากจะฆ่าฉัน คุณเวยน่ามองผมด้วย คุณเวยน่ามองผม นายท่าน เจ้าผีดูดเลือดนั่น คุณเวยน่า ผมคือฉินชวน เฉินชวน อายุสิบเก้าปี ร่างกายแข็งแรง ไม่มีงานอดิเรก ยังไม่แต่งงาน พูดจบแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันจะ ฉันและเสี่ยวเวยของขอตัวก่อน หยุดนะ ตัวเองเป็นผีดูดเลือดและยังกล้าอวดดีต่อหน้าฉัน จับตัวมา ใครกล้า ฉันไม่ยอมให้ใครแตะต้องพี่โยจี้ เสี่ยวเวย คุณเวยน่า คุณอย่าถูกเจ้าผุดเจ้าผีดูดเลือดนี่หลอกเลยนะ เลือกระหว่างปล่อยพวกเราไปตอนนี้หรือฆ่าฉันซะ นายเลือกได้หนึ่งอย่าง เด็กน้อยกล้ามากเลยนะ ต้องหา ต้องมาคู่กับผู้ชายสารเลวน้ำ เอ่อ ต้องมาคู่กับผู้ชายสารเลว น่าเสียดายมา น่าเสียดายมาก ดังนั้นฉันจึงต้องมาช่วยเธอ เพียงแค่ไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจความหมายของฉันไหม นายท่าน จะทำอะไร ขอเตือนไว้ก่อนนะ พี่ชายแท้ๆของเธอเป็นถึงมือปราบผีดูดเลือด อย่าทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะ วางใจเถอะ ฉันไม่ใช่ผู้ชายสารเลว แค่ แค่เพียงจะเชิญสาวน้อยมาร่วมงานเต้นรำเท่านั้นเอง ท่านคิดเห็นอย่างไร ท่านซาเวียผู้บีบบังคับน้องสาวจนเป็นบ้า